ไฮโยโย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมา unbox นะคะของจาก Shopee อีกแล้ว แต่ว่าของข้างในเนี่ยเป็น IKEA ค่ะ เป็นชั้นวางของ 3 ชั้นนะคะ ชื่อ raskog สีขาวนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เสร็จแล้วนะคะ ชั้นของเรา ยอมรับเลยค่ะว่าตอนแรกที่ทำ อ่านอันเนี้ยงงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้ตรงนู้นนะคะ มาเรียงใส่ชั้นให้สวยงามนะคะ แล้วก็เคลียร์ขยะตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มุมต้นไม้ของเรานะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะ ถ้าดูในเพจ ไฮโยโย นะคะ ใน Facebook อันนี้เราเพิ่งไปซื้อกันมานะคะ จากที่ Lido Connect นะคะ ตอนนั้นมีงานแบกาดิน แล้วก็ต้นไม้เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ราคาไม่แพงเลย ต้นละ 50 บาทนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงไข่มุกนะคะ น้องก็ ต้นเล็กๆ น่ารักเหมือนไข่มุกจริงๆอะค่ะ แล้วก็ตัวกระถางก็เป็นสีเทาอ่อนนะคะ ก็มีความมินิมอลอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อกระถางแพงๆมาใส่เลยนะคะ อยู่ในนี้ก็สวยดีค่ะ นี่เลยจะมีต้นลายเงินนะคะ จะเป็นต้นนี้ค่ะ ลายเงินนะคะ เงินช้อนทองค่ะ พลูด่างราชินีหินอ่อนนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เทียนมหาลาภค่ะ เล็บครุฑด่างนะคะ ต้นนี้แอดหอมได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ แอดโยซื้อให้ กระถางเนี่ยทางร้านเขาทำเองนะคะ อย่างนักบินอวกาศนะคะ ตัวนี้ทางร้านเขาก็ปั้นเองค่ะ มีหินแล้วมีรากแล้วก็มีใบแค่2ใบนะคะ คือกวักมรกตใบดำค่ะ แต่ว่าแอดหอมกลัวน้องตายมากเลย เพราะว่าตอนนี้ใบตกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่ารดน้ำเยอะเกินไปไหม ฝั่งนู้นค่ะ อันนั้นคือซื้อมาตั้งแต่ตอนมีโควิดแรกๆนะคะ อันนี้ก็เป็นกวักมรกตเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นใบธรรมดานะคะ ตอนแรกอะน้องโตแล้วน้องก็บานออกด้านข้างค่ะ จนแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีให้มันกลับมาหุบเหมือนเดิม ก็เลยลองไปถามเพื่อนๆในเพจไฮโยโยดูนะคะ ไม่รู้ว่าทำยังไงให้กลับมาหุบ แล้วก็มีน้องแนะนำมานะคะว่าให้ลองซื้อตะข่ายมา ลองหุ้มดูซิเผื่อว่ามันจะกลับมาตรงเหมือนเดิมนะคะ กลับมาที่ชั้นของเราอีกทีนึงนะคะ ในชั้น2อะค่ะ แอดหอมก็เอาไว้วางอุปกรณ์นะคะ ก็คือจะมีบัวรดน้ำนะคะ แล้วก็จะมีตัวสเปรย์อันนี้เอาไว้ฉีดพรมนะคะ ต้นไม้ที่ไม่ได้ชอบน้ำมากจนเกินไปอะนะคะ ฉีดนิดหน่อยพอค่ะ แล้วก็ตรงนี้ตอนแรกแอดหอมว่าจะเอาไว้ใส่อุปกรณ์ที่สำหรับปลูกต้นไม้นะคะ พวกดินเบาค่ะ ดินเบาที่เอาไว้ โรยหน้าดินอะนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ คือโรยแล้วก็ดูสวยดี แล้วก็ช่วยให้ต้นไม้แข็งแรงอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ไว้ใส่พวกเม็ดปุ๋ยอันเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกอุปกรณ์ถุงมือต่างๆ ชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ชั้นล่างสุดนะคะ อันนี้แอดหอมได้ต้นไม้ฟรีมาจาก BTS นะคะ ที่แจกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ ต้นนี้นะคะจะเป็นเฟิร์นบอสตันนะคะ ด้านในจะเป็นเศรษฐีเรือนในค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตุ๊กแก เกาะผนังนะคะ แต่ว่าแอดหอมได้มาซ้ำกัน2ต้นนะคะ ก็จริงๆก็ดูน่ารักดีชื่อน่ากลัวแต่ว่า <laughs> น้องเป็นไม้เลื้อย ก็คิดว่าถ้าโตแล้วเลื้อยลงมาเนี่ยก็คงจะสวยดีอะค่ะ นี่แบบนี้เลย แอดหอมจะหากระถางมาใส่เพิ่มนะคะ น้องจะได้ดูสวยกว่านี้ ตอนนี้เป็นแบบกระถางกระดาษ พร้อมจะย่อยสลายรักโลกมากๆ <laughs> โอเคค่ะ เราจะลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้รบกวนช่วย Subscribe ให้ ไฮโยโย กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย